เชื่อว่ามีแฟนละครสายรักสายเลือดหลายคนลุ้นการปรากฏตัวของเหมย แม่ของคุณใหญ่นะคะ เพราะออกมาทีไรก็ได้เห็นปม หรือเรื่องราวสำคัญในอดีตเสมอ เรื่องนี้ต้องขยี้เบสชนิดาภา ซึ่งเธอบอกว่าเธอเป็นตัว Secret และความรู้สึกที่มีต่อตัวละครนี้ค่ะ
เรียกว่าเป็นตัวละครลับค่ะ เป็นตัว Secret เขาบอกกล่องจุ่มมีตัว Secret นี่ตัว Secret
คือเรียกว่าเราออกมาเมื่อไหร่ก็จะแบบมีปมคลายปมอะไรตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวละครตัวเนี้ยต้องบอกว่า คือถ้าเล่าปุ๊บ คือเรื่องนี้จบเลยนะ
เออ
เป็นบทสรุปของเรื่องเลยนะ มันมีเรื่องของความรักที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่สมหวัง
มันไม่สมหวังอ่ะเพราะมันมีเรื่องของแบบวงตระกูล มีเรื่องของความเป็นมาเฟียอยู่หลายๆอย่างค่ะ ที่แบบเหมือนรักต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อไหร่ที่อเล็กนึกถึง เราจะปรากฏตัวมา ภาพในอดีตหรืออะไรต่างๆ หลายคิวอยู่นะคะ หลาย location ด้วย เราจะไม่ได้อยู่แต่แค่บ้านอะไรเงี้ย มีหลายที่ มีหลายเรื่องราว เล่าเรื่องความรักของเรานะคะ ใน part ของตัวเหมย ใช่ค่ะ คือมีตัวละครเยอะมากๆค่ะ แต่ละคนก็จะมี character ที่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
เราครอบครัวคุณจีนเห็นเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดูเรื่องนี้คนที่เป็นครอบครัวคนจีนดูแล้วอินแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงๆนะ มันเป็นเรื่องของแบบศักดิ์ศรี ความแย่งชิง ความเป็นใหญ่อำนาจ มันความบ้าอำนาจอย่างเงี้ย มันมีความแบบ
เรียวเนาะ
มัน real เนาะ บางทีลูกเนี่ยอาจจะรู้สึกน้อยใจ ทำไมฉันได้ดูแลกิจการนี้อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วแบบทำไมฉันไม่ได้อะไรเงี้ย
สะใภ้อย่างเรา
แล้วเป็นสะใภ้คนโตเนี่ยสะใภ้ใหญ่ด้วยนะ เหมยเหรอ คือเหมยก็เป็นคนที่ เขา
น่าสงสารมีชะตาชีวิตแบบ
ใช่ เขาเป็นคนน่าสงสารนะ เพราะว่าแบบ มันไม่สามารถมีความรักได้เหมือนคนทั่วไป เพราะด้วยมีเรื่องของชาติตระกูล เรื่องของพ่อแม่ที่ลักษณะเหมือนคลุมถุงชน มันจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ซึ่งแบบเราไม่มีสิทธิ์เลือกอะ เหมือนเรารักคนเนี้ย แต่เราถูกจับไปแต่งคนเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความน่าสงสาร
ปรากฏตัวมาเฉลยเรื่องราวในอดีตของคนอื่นแล้ว ก็อย่าลืมเฉลยด้วยนะคะ ว่าใครฆ่าเหมย เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง